ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนพายุเคลื่อนเข้าอีสานและ 50 จังหวัดวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 6 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน พื้นที่ฝนในวันนี้ 50 จังหวัดที่จะมีฝนเข้ามานะครับ จะเน้นบริเวณจังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุด 70% ของพื้นที่ ที่ภาคเหนือ อีสาน และตะวันออก รองลงมาที่ภาคกลาง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน 60% ของพื้นที่ และภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน 40% ของพื้นที่ เนื่องจากในวันนี้ ประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก และภาคใต้ตอนบน จากปัจจัยทั้ง 3 อย่างนะครับ คือร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ปกคลุมบริเวณภาคเหนือ และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศลาว และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยในลำดับต่อไป และปัจจัยที่ 3 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และทะเลอ่าวไทย ดังนั้นคลื่นลมทะเลจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ